โลกในทุกวันนี้กำลังลงโทษคนที่ออมเงินอยู่ เพราะอะไรเนี่ยล่ะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรนะครับวันนี้กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามกันนะครับจนช่องนี้นะครับมีผู้ติดตามเกือบ 2,000 คนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับและขอบคุณใครหลายๆคนในที่นี้เลยนะครับที่คุณเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์ไปจนถึงกด Subscribe นะครับหรือว่าบางท่านนะครับพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจดีๆกับผมเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆจากใจจริงนะครับผมหัวข้อในวันนี้ผมกำลังพูดถึงเรื่องที่ว่าโลกกำลังลงโทษคนที่เอาแต่ออมเงินอยู่นะครับสิ่งที่สำคัญครับมันเกิดจากว่าถ้าวันนี้ครับคุณเป็นคนหนึ่งที่เก็บแต่เงินคุณเป็นคนหนึ่งที่เอาเงินฝากแต่ธนาคารคุณรู้อยู่แล้วครับว่าการที่คุณเก็บแต่เงินครับเงินของคุณมันด้อยค่าลงด้อยค่าลงด้อยค่าลงในทุกๆวันแม้ว่าวันนี้ครับคุณจะสามารถครับถือเงินสดเกิดขึ้นได้ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญจริงแต่ถ้าวันนี้คุณถือมันมากเกินไปครับแต่คุณเห็นอยู่แล้วครับว่าข้าวของเครื่องใช้ในแต่ละวันมันแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นนั่นหมายความว่าไงมันเทียบเท่ากับมูลค่าเงินของคุณจริงๆแล้วมันลดลงนั่นเองนะครับหรือใครบางคนที่เรียกได้ว่าคุณฝากเงินอยู่ในธนาคารนะครับซึ่งปัจจุบันคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยธนาคารให้ดอกเบี้ยคุณนะครับอยู่ที่ประมาณ 1-2% ไม่เกินนี้ครับเฉลี่ยเบสนะครับ 0.25 เลยก็มีนะครับสำหรับออมทรัพย์นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อให้คุณหาหรูๆเกิดขึ้นนะครับฝากเป็นบัญชีแบบประเภทออนไลน์ครับคุณก็ได้ดอกเบี้ยเพียงแค่ 1% ซึ่งข้าวของที่มันเพิ่มสูงขึ้นซึ่งผมเคยเปรียบเทียบให้คุณเห็นครับว่าถ้า 20 ปีที่แล้วผมเคยหาครับราคาก๋วยเตี๋ยว 20 บาทเกิดขึ้นได้แต่ปัจจุบันทุกวันนี้นะครับบอกตามตรงครับว่าราคาถูกสุดที่ผมสามารถค้นหาได้คือประมาณ 40 บาทมันเทียบเท่ากับว่า 20 ปีผ่านไปราคาของสินค้าหรือว่าข้าวของที่คุณกินอยู่นะครับในการดำรงชีวิตนะครับมันเพิ่มขึ้นถึง 100% เพิ่มขึ้นเท่าตัวหนึ่งก็คือ 100% นะครับนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณเอาแต่ฝากเงินอยู่นะคุณอาจจะได้ดอกเบี้ยจากธนาคาร 1% เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดคุณแค่ถือเงินสดเอาไว้เฉยเงินของคุณมันก็ไม่งอกเงยนึกออกไหมก็ไม่ได้ดอกเบี้ยอะไรแต่คุณเจอสภาวะเงินเฟ้อที่ส่งผลให้ข้าวของอาหารการกินของคุณมันแพงขึ้นนะครับซึ่งมันแพงขึ้นขนาดเท่าไหร่ 20 ปีเนี่ยเมื่อกี้ผมเปรียบเทียบก๋วยเตี๋ยวนะครับมันโตขึ้นถึง 100% ถ้าคุณหารด้วย 20 เอา 100% หารด้วย 20 แสดงว่าต่อปีเนี่ยเงินมันเฟ้อหรือว่าค่าเงินของคุณมันด้อยค่าลงหรือเรียกอีกความหมายหนึ่งนะครับนั่นคือเงินของคุณครับสามารถซื้อสิ่งของได้มูลค่าน้อยลงครับปีละ 5% ครับจากการที่คุณเอา 100 หารด้วย 20 ปีนะครับแสดงว่าเงินเฟ้อของคุณมันเกิดขึ้นปีละ 5% โดยเฉลี่ยนะครับผมและแน่นอนครับที่ผมบอกว่าตอนนี้โลกกำลังลงโทษคนที่เอาแต่ออมเงินอยู่ครับสิ่งที่สำคัญครับมันเกิดจากรายละเอียดที่สักครู่ผมได้เล่าให้คุณฟังครับแล้วอย่างนี้เนี่ยคุณคิดว่าคุณควรจะต้องทำยังไงลองไปดูรายละเอียดต่อจากนี้กันนะครับและจากข้อมูลต่อจากนี้ครับเป็นสิ่งที่บอกได้นะครับว่า ทำไมครับวันนี้เนี่ยคุณไม่ควรครับที่จะเอาแต่ฝากเงินอยู่เช่นเคย เพราะว่าวันนี้โลกกำลังลงโทษคนที่เอาแต่เก็บออมเงินอยู่นะครับผมแล้วคำถามที่สำคัญคือหลายๆคนอาจจะรู้สึกครับว่าอ้าวแล้วถ้าวันนี้ฉันไม่สามารถที่จะเอาเงินไปฝากหรือฉันไม่ควรที่เอาเงินไปเก็บเท่านั้นเนี่ยฉันควรจะต้องทำยังไงดูรายละเอียดต่อจากนี้ให้ดีนะครับรายละเอียดต่อจากนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนคุณนะครับให้เข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใดก็ตามทีดังนั้นครับทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ และจากข้อมูลตรงนี้ครับผมอ้างอิงจากข้อมูลคล้ายๆเหมือนคลิปครั้งที่แล้วนะครับคุณจะเห็นชัดเจนนะว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูล10 ปีย้อนหลังนะของ Bitcoin นะครับก็สีเขียวเราเคยอธิบายกันไปแล้วนะครับว่านั่นคือ ราคานะครับมันสูงขึ้นนะครับจากต้นปีเทียบกับปลายปีราคามันสูงขึ้นหน่วยของมันคือเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างปี 2012เนี่ยคือราคา Bitcoin สูงขึ้น 189% นะ2013นะครับราคาสูงขึ้น 5,400% 2014 ตรงนี้สีชมพูนะครับสีชมพูหมายความว่าราคาลดต่ำลง 56% นะครับ10 ปีผ่านไปนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับราคามันเติบโตขึ้น 846,351% ถ้าผมคิดเฉลี่ยต่อปีนะครับมันจะเอาตัวเลขนี้หารด้วย10นะครับก็คือตกประมาณ 84,000% เลยทีเดียวในขณะที่ตลาดหุ้นอเมริกานะครับอย่าง S&P 500 นะครับ 11% เติบโตขึ้นครับ 27% เติบโตขึ้นจะมีบางปีครับที่ติดลบ 1.21% แล้วก็ติดลบ 6% โดยประมาณแต่ระยะ 10 ปีที่ผ่านมามันโตขึ้น 228% ถ้าคุณหารเฉลี่ยก็จะออกมาที่ 22.8% นะครับโดยประมาณนะครับคือเฉลี่ยต่อปีแต่เงินเฟ้อครับคือตัวเลขตรงนี้ครับ inflation ครับตัวเลขของเงินเฟ้อครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เราได้คำนวณราคาก๋วยเตี๋ยวผมขออนุญาตใช้ตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขโดยประมาณเนาะเพราะว่าราคาอาหารเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มนุษย์ต้องการที่จะมีซึ่งสิ่งสำคัญคือเราให้ตัวเลขโดยเฉลี่ยนะครับแต่ละปีนะครับมันโตขึ้น 5% 5% ในระยะยาวมันเติบโตขึ้น 5% ความหมายของมันจากสิ่งที่เห็นคุณจะเห็นชัดเจนนะครับนี่ผมยกเพียงแค่สินทรัพย์2ตัวเท่านั้นคุณจะพบเจอนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น Bitcoin ครับมันเติบโตขึ้น 84,000% มันสูงกว่าเงินเฟ้อแน่นอนในขณะที่ตลาดหุ้นอเมริกาครับ 22% เติบโตขึ้นนะครับเฉลี่ยต่อปีนะครับขณะที่เงินเฟ้อแค่ 5% มันก็คือชนะเงินเฟ้อนั่นเองแปลว่าจริงๆแล้วครับหน้าที่ของคุณสิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือมองหาประเภทสินทรัพย์ครับแล้วศึกษามันให้ดีครับก่อนตัดสินใจลงทุนครับเพื่อดูครับว่ามันมีสินทรัพย์ประเภทไหนที่อาจจะเป็นเหมือน Bitcoin อาจจะเป็นเหมือน S&P 500 หรืออาจจะอยู่ในตลาดหุ้นไทยหรืออยู่ในตลาดอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันที่มันสามารถครับสร้างผลตอบแทนในระยะยาวให้ชนะเงินเฟ้อที่ตัวเลข 5% ตรงนี้ได้ครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆที่ผมอยากบอกพวกเราทุกคนในที่นี้นะครับแล้วจากรายละเอียดเมื่อสักครู่นะครับหลายๆคนจะพบเจอนะครับว่าผมได้เปรียบเทียบให้คุณเห็นครับว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของคุณครับถ้าวันนี้คุณอยู่ในสภาวะที่โลกกำลังลงโทษคุณอยู่ครับถ้าคุณตัดสินใจแค่เก็บเงินอย่างเดียวครับคุณจะพบกับสภาวะเงินเฟ้อ 5% ต่อปีโดยเฉลี่ยพูดง่ายๆคือเงินของคุณด้อยค่าลง 5% ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่ตัดสินใจเก็บเงินสดเอาไว้อย่างเดียวนะไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามทีแสดงว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของคุณครับจากตัวอย่างเมื่อสักครู่คุณจะเห็นว่าการเติบโตของ Bitcoin มันเติบโตขึ้นประมาณ 84,000% ต่อปีนะครับจาก 10 ปีย้อนหลังล่าสุดนะครับในขณะที่ตลาดหุ้นอเมริกาอย่าง S&P 500 ครับมันก็เติบโตขึ้นนะครับประมาณ 22% ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันจากเคสเมื่อสักครู่มันพบเจออยู่แล้วครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับวันนี้คุณจะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกแห่งระบบทุนนิยมตรงนี้ได้ครับสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำคือลงทุนครับเอาเงินของคุณครับไปลงทุนแต่คุณควรจะต้องลงทุนโดยที่คุณมีความรู้นะครับคุณจะต้องมีความรู้ความรู้ในที่นี้คือคุณสามารถสร้างมันได้เองคุณสามารถทำมันได้เองแล้วจะต้องลงทุนยังไงล่ะไม่มีอะไรยากครับแค่ให้คุณครับสามารถลงทุนและเอาชนะเงินเฟ้อได้ซึ่งเงินเฟ้อเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ 5% นะครับดังนั้นหน้าที่ของคุณคือหาการลงทุนครับที่ในระยะยาวครับสามารถสร้างผลตอบแทนโดยเฉลี่ยครับและเติบโตมากกว่า 5% ได้นั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณชนะเงินเฟ้อและทำให้เงินของคุณเติบโตงอกเงยขึ้นในระยะยาวนะครับสรุปคลิปนี้ครับเท่านี้ครับคุณครับไม่ได้อยากที่จะถูกลงโทษนะครับจากฟ้าจากดินจากสภาวะโควิดหรือจากสถานการณ์ใดๆก็ตามทีสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำคือฝึกฝนเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้คุณครับสามารถทำเงินของคุณครับให้มันเติบโตงอกเงยและชนะเงินเฟ้อและทำให้คุณสามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างปกติสุขนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้และชื่นชอบคลิปนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับอยากบอกว่าผมนะครับลงทุนในตลาดหุ้นนะครับแล้วก็มีเปิดสอนคลาสที่ลงทุนในตลาดหุ้นด้วยเช่นเดียวกันและเอาความรู้ในตลาดหุ้นไปประยุกต์ใช้ในตลาดคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับผมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าคุณสนใจหรืออยากจะปรึกษาผมนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาที่ด้านใต้ที่ช่องทาง LINE แอดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงก็ตามทีอย่าลืมลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักครับแล้วสุดท้ายและท้ายที่สุดครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดเลยครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามกันครับสวัสดีครับผม